อ้าวอยู่นี่
เจอแล้วเจอแล้วไอ้นุนหลัง
แต่ละคน
อ่า ไอ้ต้นไม้ระวัง
โอ้เจ้า
เอากูได้คิดที่สามแล้วเหรอ
เฮ้ยหลังเอาแล้วไม่ใช่ <laughs> ได้กินที่สามเอง
จะหากันเจอไหมวะ
หาเจอกูเดินตามทางเนี่ย
ใช่ ปวดนิ้วก้อยมากเลย
ตอนนี้ไม่ได้จะหานะครับตอนนี้เอาชีวิตรอด
นิ้วต้อย นิ้วก้อยกูจะเป็นง่อยนะไอ้เหี้ย กูเจอแล้วอันที่สี่ เอ้ยเอ้า
เจออันที่สาม เจอ นุนหายไปแล้วเหรอ
ไอโอ๊ต ตามกูมายัง นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองเล่นอันที่สองดูไหมอะ
ไม่เอาอ่ะ
เอออย่าเล่นอันที่สอง
ไม่ เอออันที่สองอะไม่เคยเล่นเลยอะ
พี่ว่าผมเล่นเกมนี้ผมจะไม่เลิกเล่นแล้ว
โอ้ยเหี้ยเห็นแล้วเป็นแก๊งเลยเหี้ย
ไม่อันที่สอง
มันแก๊งเลยอ้า
บอยแบนด์นะ
แก๊งบอยแบนด์เลยเหี้ยสี่ตัวห้าตัวแม่งติดกันอะ
หนุน หนุนหันหลังมาดูดิ ไม่เห็นกู
มันตามกูเหรอ
เดี๋ยวน้อง กูจะตามมึงอยู่หันหลังมาดูดิ
มึงเห็นมึงหันหลังไปดูดิจะเจออะไร
หนูมึงทำหน้ากูมึงหันดิเออ
ไม่เจอแล้วเหี้ยไม่มี
บอกแล้วมึงทำหน้ากูมึงหันดิ กูอยู่หลังห่อนไปกูก็ช้ากว่า
ตามกูมาอยู่เหรอ
แบงค์อยู่ไหนวะ
เดินตามทาง
แบงค์ลองหยุดมันจะกัดแบงค์เลยวะ
กัดเลย
ตามใกล้ขนาดเลยเหรอ
ชิดสุดเลย
เกมนี้ใครสามารถเล่นจบได้บ้างเนี่ย
ผม
แบงค์กูอยู่ตรงทะเลทราย
แบงค์ cast อยู่ปะ
ไม่ได้แคส
แบงค์
หนุน cast อยู่เหรอ
ฮะ
อยู่ทะเลทรายเออกูแคสอยู่
ทะเลทรายตรงไหนเวะ
ทะเลทรายไอ
ตรง
ทะเลสาบอะ
ทะเลสาบอะครับ
อี กูกลับมาที่บ้านเทโตปี้
หนุนหนุนกูลงน้ำนะหนุน
เอาไอ้เหี้ยอันนี้ตรงตันตรงนี้ตัน
มาลงน้ำกัน
ถุย
อเมริกาลองกูลงให้ ดูว่านี่วิ่งไปแล้วครับติดว่ะ
ติดกูเคยลงแล้ว มาตรงนี้มันไม่มีวะ
ไอ้หนุนหันหลังไปดู อ๋อ
โอ้ยมันมาแล้วสามตัวไอ้เหี้ย
เจออีกแล้วหนุนกูโดน หนุนกูติดต้นไม้อีกแล้วบ๊ายบายเลยหนุน
อะ เอาติดต้นไม้อีก
ทำไมเงียบกันหมดเลยล่ะครับ
ไอ้เหี้ยเงียบเลย ไอโอ
โอ๊ตอะ
ไอแบงค์อยู่ไหนไอโอ๊ตหาย
หนุนเห็นกูไหม
เห็นแล้วมึงตามมึงขวามาขวา มาทางขวา
ขวาบ้าอะไรมีตัวอยู่ไอ้หนุน
เห็นไหมเนี่ย
มึงตามกูมาด้านขวามีตัวอยู่
อ๋อเหรอไอ้
ฮะ
เหี้ยตกใจแล้วเมื่อกี้
มึงหนึ่งตามกูมาอยู่ปะ
ตามอยู่ตามตูดอยู่
มึงดูข้างๆดิมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ ตามตูดเลยปะ
โอ้ยเหี้ยมาเป็นแก๊งนี่เลยเหี้ยมึงเห็นนะ
ก็บอกอยู่
กูวิ่งแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เห็นแล้ว หนูอยู่ไหนวะหนูมองไม่เห็นละเจอ
กูไม่อยู่แล้วกูวิ่งนำหน้าเลยเหี้ย เปิดไฟก่อน
หนุนหลัง มาดูดิหันหลังมาดูหน่อยหันหลังมาดูหน่อยกูตามหลังอยู่หันหลังมาดูเจออยู่วะอยู่วะ
ไม่เห็นนะ
ติดต้นไม้ติดต้นไม้ติดต้นไม้หลังต้นไม้เออ ไม่อยู่แล้วใช่ปะ
ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยอิจฉาพวกมึงอยู่ด้วยกันในยี่กูอยู่กูนี่
ไอโอ๊ตหาย อ๋ออยู่นี่
เมื่อกี้กูก็โดนแล้วแบงค์ไอ้ที่กูกรี๊ดเลยอ่ะเก้าเอ้ย หนุนไม่เห็นเหรอ
เห็น
เฮ้ยห้าอันแล้ว
เห็นอะไรวะ
คัตตาด
ไม่เห็นสงสัยเก็บไปแล้ว
ไอ้เหี้ยชิปกูพังไหมเนี่ย
โอ้เห็นแล้วน่ะเห็นแล้วน่ะเห็นจะจ่าเลยน่ะเมื่อกี้ จะจ่าเลย
คัตตาดเหรอ
ขตายเหี้ยสีม่วง
ชิปกูจะพังไหมเนี่ย
นิ้วมึงถามนิ้วมึงก่อนนิ้วมันจะเป็นง่อยเปล่า
เดินหา
ออกไปถือว่ายืนเก่ง เฮ้ยกูมาทะเลแล้วมีใครอยู่ทะเลเปล่า
นิ้วเก่งนี่ไหม เหี้ย
เออเดี๋ยวอ้อมไปดู
ทะเลเหรอเออเดี๋ยว
รอรอ รอรอ
กำลังไปกำลังไป
หรือลองหันหลังไปดูดิมันตายอยู่ปะ หนุนน้ำหน้า
กำลังไป กูนำหน้า
เฮ้ยติดต้นไม้ติดต้นไม้
โดนยังโดนยัง
หลุดต้นไม้ละ
ไม่โดนเหรอ
แบงค์กำลังไปหา
เฮ้ยเหี้ยตา
กูรู้เลยแบงค์โดนอย่างนี้ไอ้เหี้ยขึ้นมากับกรอบสีดำเนี่ย
หลุดเหรอ แบงค์หลุดแล้วใช่ปะไม่โดนใช่ปะ แบงค์หลุดยัง
กูเมฆกูอึด
เออหลุดแล้วใช่ปะ
แบงค์อยู่ไหนอะ
อยาก
สะบัดหลุดเหรอหรือลองหันหลังไปดูนี่หนุนมีเปล่า
อึด
แบงค์อยู่ไหนอะ
เดินอยู่ขอบหิน
ขอบหินเหรอเอ้ามาทะเลทรายดิ
ทะเลทรายเงี้ยตรงไหนวะทะเลทราย
ทะเลสาบอะ ทะเลสาบทะเลสาบ
เอ้กูตีโค้งก่อนต้องใช้รันเวย์ตีโค้ง
เฮ้ยถึงแล้วนี่ไงถึงแล้วถึงทะเลสาบแล้ว
ถึงแล้วเนี่ย
เนี่ยมึงเดินไปทะเลสาบเนี่ย
มึงต้องดูกูดูหลังกัน
อุ้ยตกใจ
กูดูหลังกัน <laughs> กูดูหลังกัน
กูหันหลังไม่ได้อะ ไหนวะทะเลสาบพวกมึง
แบงค์
ไอ้หนุนอย่ายืนตรงนี้เลยกูมันติดต้นไม้ง่ายนะมีที่หนึ่งลอกคัตตาดพอไปโดนปุ๊บติดต้นไม้อ่ะ
ไหนทะเลสาบไม่เห็นพวกคุณเลย
กูเห็นแล้วเนี่ยกูเห็นแล้วเนี่ยจ่าๆเลยเนี่ย
ยังไงเอ้ยเห็นแล้ว
โอ้โหข้างหน้าก็มี
จ่าๆเนี่ย
แบงค์ มันตามหลังแบงค์มาอุ้ยอุ้ยมีสองตัวหนุนลองหันหลังมาดูดิ
เอ้ยเอ้ยจีใส่กูแล้วเอ้ยอ้า อ้า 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 อ้า
ไหนกันได้
ใครวิ่งตามกูมาอยู่วะ
ไหนกันได้ ไม่รอกูก่อนไอ้คนข้างหน้าน่ะใครวะเหี้ย
ใครตามหลังกูอยู่วะกูวิ่งแล้วแม่งกรีดใส่กูกูวิ่งแล้ว
เฮ้ยกูรอดกูรอด เฮ้ยกูเห็นมันตามมาขบวนสามคนเลยอ่ะหนุนตะหนุนหลุดวะ
ไม่หลุดไม่หลุด
รอกูก่อนดิ
เฮ้ยใครอ่ะไอ้แบงค์เหรอ
ใครอยู่ข้างๆกูอ่ะ
อ้าวกูเหี้ยกูอยู่คนเดียวเฉยเลยเหี้ย โอ้แม่งมาแล้วสองตัวอ้าย
แบงค์มันตามหลังมาสามตัวกู
กูเห็นแล้วกูเห็นพวกมึงแล้วกูวิ่งไปหาอยู่
แบงค์มันตามหลังข้างแบงค์มา
ไอ้เหี้ยไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่พวกมึงไอ้เหี้ยลูกม่วงปล่อยเลย แต่กูนึกว่าพวกมึง
เอาเบเอาเบ
แบงค์แบงค์
ฮะ
แบงค์ยูเทิร์นกลับมาทางเก่าเดี๋ยวแบงค์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อยู่เถินกูไม่รู้
โอ้ยเจอแล้วโอ้ยเหี้ยมาเป็นบีบอยไอ้สัตว์เหี้ยมา
แบงค์เดินทางซ้ายเลี้ยวขวา
อยู่
เป็นตืมเลย
กู
แบงค์เดินทางซ้ายทางขวา
ไม่รู้กูหลอนแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมากลับมาทะเลสาบเก่าดิ
เลตาอีกแล้วเหรออยู่แค่เนี้ย
ทะเลสาบ
เออ
ได้ทะเลสาบเดี๋ยวกูไปหา
สรุป
เออ
นี่มึงเกมนี้
เดี๋ยวกูไปหาแล้วกูจะพาพวกไปหาด้วย
กูเห็นพวกมึงกระโดดต้นไม้อยู่
อยู่ไหนอะ
ไอ้กูเห็นหัวใครอะเฮ้ย
อยู่ตรงทะเลสาบปะ
กูเห็นหัวคนนึงอะไอ้สองคนเลย
โอ้ยเห็นแล้วนี่ไงหนุน
ยังไม่ตายเหี้ยโอ๊ยมึงรอดมาตายอะ
เฮ้ยหนุนเจหนุนแล้วเจหนุนแล้วหนุนหนุนเฮ้ยหลังหนุนไม่มี
เฮ้ยมึงหันหลังมาดิหันหลังมาดิเอ้ย
หลังหนุนไม่มี
กูเห็นมึงอยู่วิ่งตามใครไม่รู้เนี่ย
หลังหนุนไม่มี หนุนหลังหนุนไม่มี
โอ้ย ไอ้โอ๊ตมึงล่อกูมาตายปะเนี่ย
ไอ้หนุนหลังหนุนไม่มี
เนี่ยกูเห็นไอ้โอ๊ตไอ้แบงค์ กูเห็นไอ้แบงค์แล้วเห็นไหม เอ้ยวิ่งตามกูมา
ไอ้ยี่ข้างหลังมึงก็มี
เห็นกูยังเห็นกูยัง
ไม่รู้มาหันหลังมองไม่ได้
เอ้ยเอ้ยดีแล้วอ้าอ้าอ้ากูไม่น่าหันเลยอ้ากูไม่น่าหันอ้า อ้าอ้า อ้า อ้า กูไม่น่าหันเลย
หนุนหนุนหลุดยัง
มึงไม่หลุด
เอออึดว่ะใครอยู่ด้านหลังกูข้างหน้ากันเนี่ย
ดี
แบงค์อยู่หน้ากูเหรอ
กูอยู่หน้าสุดเลยเนี่ย
สามคนเอาหันมาดูดิข้างหลัง
แบงค์อยู่หน้าผมเหรอ
เปล่า
เอ้ยแบงค์อยู่ด้านหน้ากูเนี่ย
หันมาดูดิไม่ได้อยู่ด้านหน้าหันมาดูดิ
กูอยู่ด้านหลังแบงค์อ่ะ
กูอยู่หลังกูอยู่หน้าสุดเลยกูอยู่หน้าสุดเลย
อ้าวแล้วกูเห็นมีสองคน
เอองั้นกูแล้วกูตามหนุนอยู่ แบงค์อยู่ไหนอะ
หันหลังนี่
หนุนหันหลังดิ
ไปข้างหลังมีใครปะ ข้างหลังมีไอ้เหี้ยกูจะเก็บไม่ได้เก็บเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อย
ใครนำหน้าหันหลังมาดูดิ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอ้ยจี๊ดอีกแล้วจี๊ดอีกแล้วจี๊ดอีกแล้วไอ้เหี้ย3-4
หน่อย
รอบแล้วเฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไป
ไอ้ควายไอ้เหี้ย
ใครอยู่ด้านหน้าสุดอะ
กูอยู่หน้าสุดเลยเนี่ย
แล้วแบงค์อยู่ไหนอะ
หันมาดิ
หนุนหันหลังดิ
หันไม่ได้เหี้ยหันโดนกรีด
เอ้ยกูเอาแล้วใครอยู่ด้านหน้า
กูอยู่หน้าสุด
เออกูอยู่ด้านหลังหนุนกูอยู่หลังหนุน
กูหั
มึงหันมาดูดิโอ๊ตใช่มึงวะน่ะหันมาดิ
นโดนกรีดอะเหี้ยจริงๆ
ที่กูโดดอยู่ปะล่ะไอ้ที่
ทิ้งห่างแล้วเนี่ยทิ้งห่างแล้วเนี่ย
อยู่ตรงป้ายเหลืองๆปะ
เนี่ยทิ้งห่างแล้วเนี่ยหันมาดูดิ
ไอ้ตรงควันเนี่ยตรงควันใช่ปะ
เออตรงควันกูอยู่ตรงควันเมื่อกี้แล้ววิ่งเลยควัน
เออหนุนหันหลังดูดิกูอยู่หน้าหนุนอะ ใช่ปะ
โอ้ยแบงค์มึงไล่ตามมึงแล้วไอ้เหี้ย มันไล่ตามมึงอ่ะ
โอ๊ตหันมาดิโอ๊ตกูทิ้งห่าง มึงกระโดดก็ได้ให้รู้ว่าเป็นมึง
เฮ้ย เลี้ยวขวาหน่อยกูอยู่หลังสุดเลย
อ้าวคนข้างหน้ากูใครเนี่ย
ข้างหน้านี่บ้านกระโดดเนี่ย
กระโดดดิ
ใครกระโดดอ่ะไม่ได้กระโดดอ่ะเฮ้ย
กูกระโดด
โดด ไอ้กูนามแล้วตามมาเดี๋ยวพี่พาไป ตัดเอง
ไหนวะ
เอ้ยแยกกันทำไมวะ
อยู่ไหนอะ
กูเห็นแล้วเอ้ยมึงอย่าวิ่งมาอย่างนี้ดิไอ้เหี้ยอ้าวใครตาย
โดนเลยกูเนี่ย
เอา อ้าวโอ๊ตเหรอ
เออ
จอยกันมั้ง
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เก็บได้9 อันหายหมดเลย
กูไม่ได้9 อันอยู่ตอนนี้หาอันนึงไม่เคยเจอ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
มึงจะซิกแซกต้นไม้ทำไมเดี๋ยว มึงรอกูด้วยดิ
<laughs> กู
อ่ะกลับมาใหม่ละ
นิ้วกูอยู่ล็อกแล้วเนี่ยล็อกอยู่ที่เดิมเนี่ยนิ้วอ่ะ
นิ้วกดไม่ไหวเลยไง
เดี๋ยว นิ้วล็อกอยู่ที่เดิมแล้วเนี่ยเอาใครรออยู่เนี่ย เห็นปะ
เฮ้ยกลับมารับกูหน่อยกลับมารับกูหน่อย
กูอยู่แถวเนี้ยน่ะกูอยู่แถว
มึงจอยเข้ามาแล้วเหรอไม่เห็นขึ้นชื่อเลย
เกิดอ่ะ กูอยู่แถวเกิดอ่ะ
เฮ้ยนี่ยังไม่เข้าไง
กูอยู่แถวเกิดอ่ะ
เออจริงอ่ะ
วิ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่แถวเกิดเดี๋ยวเร็วๆเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวจอยแล้วนี่เห็นปะเห็นกูปะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้ว
เห็นปะเฮ้ยเฮียแม่งมาแล้วเฮีย เห็นมั้ยน่ะ
เห็นเห็นเฮ้ยหนึ่งกูจะหลังหนุนแล้ว
ไอ้เหี้ย
จริงโด่งแล้วหนุน เอาหันกลับมาดูดิ
มาไม่เอาแม่งกี้ดิ
ไอ้เหี้ยตุบ ตุบติ๊กตามเลยครับ
เฮ้ยกูอยู่หลังหนุนจริงๆ
โอ้ย โอ้ยเฮีย ทีลงทีเอา
เฮ้ยไอ้แบงค์อยู่ไหนอะแบงค์ตายยังอ่ะ
กูขี้
เฮ้ยหนุนลองหันมาดูดิ
ไม่เอาจะเอ๋
ไอ้ห่างไกลเลยเห็นปะ
เอาไม่มี ไอ้พวกนั้น
บอกแล้วอย่าไป
แม่งวิ่งช้าว่ะ
เฮ้ยไม่เอาใกล้แบงค์ไอ้หนุนอย่าไปใกล้แบงค์
ไอ้พวกนั้นไม่วิ่งช้า
มันตามไอ้แบงค์เว้ย
อย่าอยู่ใกล้แบงค์ไอ้แบงค์เดี๋ยวไอ้แบงค์พาตาย ไอ้ปิด ดิ
ปิดทำไมอ่ะ
<laughs> ได้บรรยากาศดิ
เฮ้ยถ้าเกิดปิดไฟอ่ะสมมติโอ๊ตปิดแล้วมึงก็ปิดแต่ว่ามึงจะเห็นว่าอีกคนมันไม่ปิดนะเว้ย
ดูแล้ว
ยังไงอ่ะ
ก็คือสมมติไอโอ๊ตปิดไฟแต่ว่ามึงจะเห็นหัว
โอ้ยเห็นแล้วน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะไอ้แบ๊ะไอ้โอ๊ตเห็นไหม
เห็น เห็นไอ้หนุนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เออทางนั้นแหละ มันขี่คอกันมาเลยอ่ะ
ขี่คอมันมาอุ้ย
หนูเห็น แล้วหนูเห็นไหมหนูเห็นมันเหยียบคอกันปะ
ไม่เห็นอยู่หน่อยๆมึงตอนนี้เนี่ยตอนแม่งมาเยอะๆ
เห็นมันขี่คอกันอ่ะหนูลองหันกลับไปดูอีกรอบดิ
เจอแล้วเอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยไม่มี เมื่อกี้
ใครเพิ่งได้หนึ่งอัน
ต้องควันเมื่อกี้ไอ้โอ๊ตแค่โอ๊ตได้ใช่ควันเมื่อกี้
อ่ะ
เอ้าทำไมกูไม่มีวะ
หนูลองหันไปดูดิอยู่ปะ
ไม่อยู่
เออ มันคงไปตามแบงค์แล้วอ่ะ
กูว่าตัวที่ตามกูคงมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น
ไม่แน่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มาเป็นกองเลย
ที่ตามติดชีวิตตูด
มาเป็นกองร้อยไอ้สัตว์
มันมีสี่ตัวเลยนะสี่ห้าตัว
เมื่อกี้แม่งมาเป็นกองร้อยเลย
ยิ่งนานยิ่งเยอะเยอะเรื่อยเหรอวะ
ไม่เก็บถ้าเก็บภาษาเยอะๆยิ่งมาเยอะ
หรือลองกล้าขึ้นกำแพงไหมเปล่า
เนี่ย กูอยากรู้ว่าในนี้มันมีเปล่า
เออกูอยากรู้แต่ไม่กล้าเข้าดิมันทางตันใช่ปะ
ไม่มี
นี่เลี้ยวขวาได้อีกเนี่ยมันเลี้ยวขวาได้อีก
เหรอ
เออ
อุ้ย
นี่กูกลับมาบ้านเทเลทอบบี้แก
ใช่ปะหนุนไอ้หนุนบนหัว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 
เหลือกู
อ้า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  ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
บนหัว แบงค์มันปีนกำแพงได้ด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยปีนกำแพงมันไงไม่รู้อ่ะ
ไอ้หนุนมันกลับแล้วมันไม่ตามแล้วหนุนไม่ตามมึงละ
มึงอยู่ไหนอะ
เนี่ย
สัตว์ตกใจเลยไอ้เหี้ย
อีก
มันเป็นกำแพงขึ้นมาเมื่อกี้พอหัวเอ้ยมันต้องมีเหรอวะในนั้นเข้าสุดยังหนุนเมื่อกี้
สุดแล้วไม่มี
หายจากปวดเท้าจะมาปวดนิ้วก้อยนะตอนนี้
เออ
นิ้วก้อยกูเป็นง่อยเลยอยู่เฉยๆเนี่ย
กูขอ ตายก่อนได้ปะ
ไปเลยไปเจอกันที่ทะเลสาบ
ไม่ได้ครับ
โอ้พอเขาสงสารคอมหนูเขาแค้นนานเกินไปแล้วหนักคอมแน่
ไม่เป็นไร
ไปที่ทะเลสาบเว้ยไปที่ทะเลสาบ
โอ้ยอย่าไปหาเขาเลย
ไอ้โอ๊ตไอ้แบงค์อยู่ไหน
ไม่รู้กูหลง
เออดีแล้วเราไปทะเลสาบกัน
กลัว
หนูปิดไฟเหรอ
เปิดอยู่ เปิดปิดปิด <coughs> เรามาเล่นน้ำกันทะเลสาบกัน
ปะปะ
เราชิลเว้ยพวกกูชิลเล่นน้ำในทะเลสาบ
ไอ้หนุนกูเอาไอ้หนุน
ฮะ
กูลงน้ำไปแล้วอ่ะ
ลงน้ำไปไงอะ
เอามันมืดไปเลยอ่ะเห็นปะเห็นปะเห็นปะเนี่ย
ไม่เห็นมึงเลยอ๋อเห็นละ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไอ้หนุนมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไงวะโอ้ยโอ้ยกูเห็นแล้วแม่งโอ้ยติดติดติดอีติดอุ้ยอีเหี้ยเกือบไม่รอด
ไปแล้วไปแล้วหนุนมันไปแล้ว
ยืนเฉยพอวิ่งวิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลัง
ไอ้เกียร์ลงน้ำเว้ยแบงค์ลง
เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะมาน่ะ
น้ำปุ๊บ
เห็นไหมน่ะแห่แหว่วิ่งแล้วโว้ยวิ่งแล้วโว้ย
เฮ้ยตัวเดียวเอง
วิ่งแล้วฮะ
ตัวเดียวเองหนุน ตัวเดียวเอง
ตัวเดียวเหี้ยสองสามตัว
เชื่อเราหามาดูดีวะ เห็นปะ
ไม่มีไปแล้ว
ใครพูดได้ชิ้นที่สองอ่ะ
พวกคุณออกมาจากทะเลแล้วเหรอ
หนุนหายไปแล้วหนุนหายเอ้ยอุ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 ้ย
วิ่งละ เออ
พวกมึงออกวิ่งออกจากทะเลไปแล้วเหรอ
เออนี่ไงไอ้เหี้ยมาทำไมไอ้เหี้ย มาทำไม
ไอ้แบงค์มันแบบมันตามแบงค์มาติดๆเลยนะโคตรแบงค์ได้เลย
เออไอ้ตามติดตูดเลยไอ้สัตว์ไม่จะต่อยตูดมึงอ่ะ
เนี่ย
มึงจะต่อยตูดมึงอ่ะ
แบงค์ครับ แบงค์ครับ
ไก่ดำอยู่อ่ะ
กูนำคนแรกก็เนี่ยไอ้เหี้ยวิ่งนำหน้าเราวันนี้กูเป็นง่อย
เฮ้ยเลี้ยวขวาเลยหนุนเลี้ยวขวาลงน้ำไปเลย
ลงน้ำถุย
เฮ้ยเผื่อมันตามไม่ได้ผีกลัวน้ำนะ
ถุย
ขวา อีเจี๊ย
เฮ้ยเชื่อกลัวนุนไม่เอาไอ้นุน
<laughs>
เฮ้ยติดต้นไม้ต้นไม้นี้อันตราย
ต้นไม้นี่อันตราย ทางขวาเอ้ยเหี้ยแม่งมาติดตูดเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูอยู่หน้าใช่ปะกูน้ำอยู่ใช่ปะ
กูนำอยู่
เอา
เอาใครเป็นใครเอ้ยมึงไปคนละทางแล้วน่ะอ๋อกูรอดกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
โอ้โหแบงค์
โอ้ยเหี้ยมาเป็นบึมเลย มากันเป็นเลยไอ้เหี้ยอุตส่าห์รอดแล้วนะ
แบงค์นะแบงค์ตามกูมาอยู่ปะ
ฮะ
ตามกูอยู่ปะ
ใครมึงคือใครแล้วใครคือมึง
<laughs> มันไม่บอกสีไอ้เหี้ย
โอ้โห ใครนำอยู่เนี่ย เอา
มึงกระโดดดิ
แบงค์ตามหลังกูอยู่ปะ
มึงไม่รู้ว่ามึงคือใครก็กระโดดดิ
กูอยู่คนเดียวอ่ะพวกมึงเล่นกันสองคนอ่ะ
ใช่ปะ
ไม่กูอยู่คนเดียวตอนเนี้ย
เออ
มึงอยู่กันสองคน
เย่อยู่กับโอ๊ตเย่
โอ้ยเฮีย
ไกลปะห่างกันไกลปะ
โอ้โห
ไกล
เห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหมครับโอ้ยมันเจออะไรครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมติดต้นไม้แล้วท่านผู้ชมโอ้ยวิ่งแล้วท่านผู้ชมโอ้ยวิ่งแล้วท่านผู้ชมโอ้ยเฮียโอ้ย
โอ้โห แบงค์ เฮ้ยกูเจอหนุนแล้วกูเจอหนุนแล้ว
กูติดกูติด
หนุนกูเจอหนุนแล้วกูเจอหนุนแล้ว
มึงก็วิ่งกันอยู่แค่จะลงทะเล
โอ้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับอะไรมากมาอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมครับโอ้ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับโอ้ยโอ้ย
คุณหนุนครับ
อะไรก็ตามเหมือนเดิม
เอ้ยหนุนลองหันไปดูแบงค์หน่อยครับ
ไม่เอาแล้วครับ
เออหนุ่ม
แบงค์ไม่อยู่
ห้าอีกห้า
ไอ้หนุนสลัดแบงค์ให้หลุด
เห็นยังครับผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหมครับมันมาอีกตัวครับมันมาอีกตัวแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยวิ่งเข้าท่านผู้ชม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 โอ้ยโอ้ยวิ่งแล้วโอ้ยเจ๊ต้องดูโอ้ยมันงี้แล้วโอ้ย
โอ้ยหนุน ใจเย็นหนุน
ไปแล้ว
โอ้ยกินแล้วครับผู้ชมกินแล้วมันกินใส่หน้ากูเลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมกินใส่หน้ากูแล้วมันกินใส่หน้ากูแล้วไอ้เหี้ยกินใส่หน้ากูแล้ว
มันตามหลังกูอยู่ปะ
ใครตามหลังอะไร
เอากูเห็นละ
โอ้ย
เฮ้ยลองหันมาทางซ้ายหน่อยดิจะเห็นกู
เอ้ยเหี้ยพ่องตายตกใจหมดเลยแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย
โอเค
บ๊ายบายไอ้เหี้ย